ตรวจสอบข้อเท็จจริงจากกรณีการเปิดเผยของ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านนะคะที่ออกมาเปิดเผยหลักฐานอ้างว่ามีการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงเพื่อฝึกบินแต่ไม่ได้มีการบินจริงแล้วนำเบี้ยเลี้ยงนั้นไปใช้ผิดปกติหรือไม่ล่าสุดมีคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารอากาศสั่งให้สอบสวนเรื่องนี้แล้วค่ะ ข้อความการสนทนาในไลน์ระบุชื่อกลุ่มเอาไว้ว่าข้าราชการฝูงบินเจ็ดศูนย์สองค่ะเป็นส่วนหนึ่งในหลักฐานที่ทางเครือข่ายปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านอ้างว่าได้มาจากแหล่งข่าวในกองบินเจ็ดจังหวัดสุราษฎร์ธานี จากหลักฐานจะพบว่าชายคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาในกลุ่มว่ารายการโอนเงินฝึกบินกลางคืนสถานะการโอนมาแล้วขอความร่วมมือดำเนินการโอนมาที่บัญชีผมเพื่อรวบรวมโอนให้การเงินฝูงบินเจ็ดศูนย์สองต่อไป และมีข้อความกำกับด้านบนว่าโอนแล้วแจ้งสลิปเหมือนเดิมขอบคุณครับ
จากนั้นคนในกลุ่มทยอยส่งหลักฐานการโอนเงินนะครับคนละ สองพันสองร้อย บาทเข้าไปยังบัญชีชายคนแรก ทีนี้ทีมข่าวของเรานำสลิปการโอนเงินไปเทียบกับรายชื่อในหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีลักษณะเป็นตารางแล้วก็ระบุข้อความว่าค่าล่วงเวลาฝึกบินกลางคืน ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน หกห้า ฝูง เจ็ดศูนย์สอง ครับ พบว่ารายชื่อที่ไม่ถูกเน้นด้วยสีเหลือง เก้า รายชื่อตรงกับชื่อที่ปรากฏในสลิปการโอนเงินที่ถูกส่งเข้าไปในกลุ่มขณะที่ยอดรวมจากรายชื่อทั้งหมดในตารางก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ หลักฐานทั้งหมดนี้เครือข่ายปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นการเบิกเงินเบี้ยเลี้ยงล่วงเวลาช่วงวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบเอ็ด พฤศจิกายนปี หกห้า จากทั้งหมด ห้าสิบ รายชื่อแต่ไม่ได้ปฏิบัติงานจริงหรือไม่เพราะเมื่อเงินจากต้นสังกัดโอนเข้าก็มีการทวงให้โอนไปรวมยังบุคคลเพียงคนเดียวครับ
มีรายงานว่าสอบถามเรื่องนี้ไปกับนักบินคนหนึ่งประจำฝูงบินประจำกองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีได้คำตอบมาว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติภายในฝูงบินที่มีมานานแล้วค่ะมีข้อตกลงกันของนักบินฝูงบินว่าจะนำเงินเบี้ยเลี้ยงที่ได้จากการฝึกบินมารวมเป็นกองกลางเพื่อใช้บริหารจัดการภายในฝูงบินและยืนยันว่ามีการฝึกซ้อมบินจริงส่วนเรื่องร้องเรียนที่เกิดขึ้นนั้นเชื่อว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดของนักบินบางคนที่สื่อสารกันไม่เข้าใจ หลังจากที่เรื่องนี้ตกเป็นประเด็นร้อนในสื่อสังคมออนไลน์และถูกตั้งคำถามนะคะพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารอากาศได้รับรายงานและสั่งการให้กรมจเรทหารอากาศลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและรายงานผลให้ทราบอย่างเร่งด่วนค่ะ